สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่6สิงหาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือเมื่อประธานวันนอ ขัดใจเด็ก แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ จิตรกรบอกว่าต้องขอบันทึกเหตุการณ์อันนี้ไว้เพื่อให้วันนี้และวันหน้าสังคมไทยเนี่ยจะได้ทบทวนร่วมกันว่าครั้งหนึ่ง เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นและเราควรจะมองมันในมุมไหนบ้าง วันที่4สิงหาคมปีพุทธศักราช2566ที่รัฐสภา ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาได้ออกหนังสือนัดประชุมในเวลา 9:30 น.โดยมีวาระพิจารณาการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาดังกล่าวเนี่ย ไม่สามารถจะเปิดประชุมได้เพราะว่าสมาชิกมาลงชื่อเพียงแค่239 คนยังไม่ครบองค์ประชุมซึ่ง นายวันมูฮัมหมัดนอก็แจ้งบอกว่าจะต้องรออีกสักครู่หนึ่ง จากนั้นเนี่ยนะครับ นายรังสิมันต์นามสกุลโรมสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ก็พูดในที่ประชุมบอกว่าขอให้ท่านประธานเนี่ยรอสมาชิกจนกว่าจะสามารถเปิดประชุมได้ และไม่เชื่อว่าจะมีสมาชิกไม่มาประชุมเพื่อให้องค์ประชุมล่มแต่คิดว่าที่สมาชิกยังมาไม่ครบ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาการจราจรรอบๆรัฐสภาเนี่ยติดขัดเนื่องจากมีการปิดถนนฝั่งถนนสามเสน แล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์วางกีดขวางทางอยู่ ต่อมาครับเวลา 10:08 น.นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล วิโรจน์ก็ลุกขึ้นอภิปรายพูดในที่ประชุมบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีสมาชิกเข้าประชุม345คนแล้ว อยากจะให้ท่านประธานเนี่ยกำชับเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสวลงชื่อเข้าร่วมประชุมด้วย เนื่องจากเห็นว่ามีสวจำนวนมากรออยู่หน้าห้องประชุมทุกคนเนี่ยกินเงินเดือนอุตส่าห์มาแล้วก็ขอให้ลงชื่อผมได้ยินเขากระซิบกันด้วยว่าลงชื่อไปแล้วทำไม อย่างไรดีซึ่งผมอยากจะบอกว่าลงชื่อแล้วจะถอนชื่อไม่ได้นะครับ หรือว่าจะให้ผมแล้วก็สสก้าวไกลเนี่ยไปดูแลไปกำกับแทนไปแจ้งให้ประชาชนได้ทราบว่าสสรออะไรทำไมถึงยังไม่ประชุมขอชี้แจงว่าตอนนี้สสรอสวอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้สวเนี่ยมาลงชื่อเพียง49คนเท่านั้นนะครับ ต่อจากนั้นครับเวลา 10:20 น.นายวันมูฮัมหมัดนอ ได้แจ้งกับที่ประชุมว่าขณะนี้มีสมาชิกครบแล้วจำนวน374คน โดยนายรังสิมันต์โรมเนี่ยได้ลุกขึ้นเสนอยติด่วนด้วยวาจาอาศัยอำนาจตามข้อบังคับข้อ32วงเล็บ1ขอให้ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยทบทวนมติของรัฐสภาเมื่อวันที่19กรกฎาคมห้ามเสนอชื่อบุคคลซ้ำเป็นนายกรัฐมนตรีในคราวประชุมเดียวกัน นายวันมูฮัมหมัดนอเนี่ยก็ชี้แจงนะครับบอกว่าเรื่องนี้ที่ประชุมมีมติรัฐสภาเด็ดขาดไปแล้วโดยการวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ151และขณะนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วซึ่งศาลได้ชี้แจงไปแล้วว่าจะวินิจฉัยรับคำร้องหรือไม่ในวันที่16สิงหาคม เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างไรก็ทำตามที่นายรังสิมันต์ได้เรื่องนี้ไม่ควรที่จะพิจารณาตอนนี้เพราะว่าอาจจะไปติดขัดกับศาลรัฐธรรมนูญ ขณะที่นายรังสิมันต์เองเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าต้องพิจารณายติที่เสนอเพราะว่ามีผู้รับรองถูกต้อง นายพริศวัชรศิลป์ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลก็ลุกขึ้นอภิปราย บอกว่ายตินี้ไม่เกี่ยวกับการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เป็นยติที่ให้ทบทวนมติรัฐสภา อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอ่านข้อบังคับแล้วไม่มีข้อใดเขียนว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วจะปิดกั้นการเสนอยตินี้ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีในความคลุมเครือที่เกิดขึ้นจึงขอให้เดินหน้าต่อเพราะว่ายติถูกต้องตามข้อบังคับ ปรากฏว่าประธานในที่ประชุมเนี่ยก็ได้ชี้แจงอย่างนี้นะครับบอกว่ามติรัฐสภาเมื่อวันที่19กรกฎาคมเนี่ยวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมข้อ151ถือเป็นเด็ดขาดดังนั้นจะทบทวนเรื่องเดิมเนี่ยไม่ได้ไม่เช่นนั้นการตัดสินใจของรัฐสภาก็จะต้องมีการทบทวนกันอยู่ตลอดเวลา นายภราดรปริศนานันทกุลซึ่งเป็นสสอ่างทองจากพรรคภูมิใจไทย และนายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็ลุกขึ้นอภิปราย บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการหารือถือว่ายติยังไม่ถูกต้องขอให้ท่านประธานเนี่ยเปิดการประชุมเพื่อเข้าสู่ระเบียบวาระแล้วในช่วงนั้นก็ค่อยเสนอยติ จากนั้นเนี่ยนะครับประธานก็ได้สั่งให้เปิดการประชุมในเวลา 10:38 น.มีสมาชิกทั้งหมด519คน นายรังสิมันต์โรมได้เสนอยติดังกล่าวขึ้นอีกครั้งหนึ่งขณะที่นายวันมูฮัมหมัดนอ ก็กล่าวยืนยันคำเดิมว่านายรังสิมันต์เนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเป็นมติของรัฐสภาตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ151เป็นเด็ดขาด การจะมาทบทวนอีกแสดงว่าวันนั้นไม่เด็ดขาดถ้าวันนี้จะเดินหน้าอีกก็ถือว่าขัดต่อข้อบังคับข้อที่ 51 ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทย และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันบอกว่าให้เดินหน้าตามญัตติตามที่นายรังสิมันต์เสนอ ทำให้นายสมชายแสวงการสมาชิกรัฐสภาต้องเสนอญัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 61 ว่าญัตติของนายรังสิมันต์ไม่สามารถเสนอต่อที่ประชุมได้ จากนั้นสมาชิกหลายคนได้ลุกขึ้นอภิปรายต่อโดยไม่ฟังคำวินิจฉัยของประธานรัฐสภาที่จะให้เดินหน้าพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ส่วนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีก็ให้รอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญซะก่อน ฟังก้าวไกลกับเพื่อไทยยืนยันว่าต้องทบทวนมติรัฐสภาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ส่วนสวขอให้ประธานดำเนินการลงมติตามญัตติที่เสนอค้างเอาไว้ จนถึงเวลา 11:27 น.นายวันมูหะมัดนอได้ตัดบทและก็กล่าวสั้นๆบอกว่าขอใช้อำนาจประธานในการวินิจฉัยเลื่อนการประชุมในวันนี้ออกไปก่อนแล้วสั่งปิดการประชุมทันที ทำให้การประชุมในวันนั้น ที่ประชุมรัฐสภายังไม่ได้มีการพิจารณาการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เลยนะครับ ต่อมาครับนางสาวภัคมลหนุนอนันต์ซึ่งเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อในฐานะรองโฆษกพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้โพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็นกับกรณีการเลื่อนประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ตัดอำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ภัคมลบอกว่าอย่างนี้ครับ ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆมันน่าละอายแล้วก็เสียดายไปพร้อมๆกัน ช่วงเช้าของการประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้ กินเวลาไปเกือบ2ชั่วโมงกว่าที่องค์ประชุมจะครบแล้วก็เปิดประชุมร่วมรัฐสภาได้ ในระหว่างที่รอก็เห็นพี่น้องสื่อมวลชนโพสต์ภาพการรอทำข่าวพร้อมกับแคปชั่นคนเงินเดือน 15,000 มารอคนเงินเดือน 150,000 ทำงาน รู้สึกละอายใจนึกถึงสมัยที่ตัวเองเป็นนักข่าวเริ่มงาน 7 นาฬิกาในวันที่มีวาระสำคัญเช่นนี้ซึ่งแน่นอนวันนี้มีวาระสำคัญในทางการเมืองวาระหนึ่งในประวัติศาสตร์คือพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญยกเลิกมาตรา 272 ที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลเพื่อปิดสวิตช์สวไม่ให้มีอำนาจร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี และเราเองก็ได้เตรียมที่จะอภิปรายในวาระนี้เอาไว้แล้วซึ่งถือเป็นการอภิปรายครั้งแรกในการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร แต่สุดท้ายประธานสภาสั่งปิดการประชุมในเวลา 11:30 น. 1 ชั่วโมงภายหลังองค์ประชุมครบ สุดท้ายก็ไม่ได้อภิปรายประเทศไทยเสียโอกาสมา3 เดือนแล้วกับมาตรา 272 ตามรัฐธรรมนูญแถมละอายใจที่สภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถพิจารณาวาระเพื่อเดินหน้าวิถีประชาธิปไตยได้ พอได้แล้วค่ะสำหรับการใช้รัฐสภาแห่งนี้เป็นกระดานที่ใช้เดินเกมทางการเมือง อย่าทำให้พี่น้องประชาชนเขาคาดหวังและติดตามหมดความเชื่อมั่นที่มีต่อระบอบการเมืองไทยไปมากกว่านี้เลย จงใช้รัฐสภาแห่งนี้เดินหน้าตามครรลองที่ขึ้นตรงกับประชาชนเพื่อประชาชนให้ได้ นี่คือเนื้อหาและก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ คุณจิตรกรบอกว่าสิ่งที่ควรจะวิเคราะห์ความประหลาดและความเอาแต่ใจของเรื่องนี้เนี่ย มีดังต่อไปนี้ ประการที่1เห็นด้วยกับนางสาวภัคมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อและก็รองโฆษกพรรคก้าวไกล ที่มีการติติงเรื่องการเข้าประชุมล่าช้าว่าเป็นความไม่รับผิดชอบมองด้วยสายตาประชาชนอาจจะถึงขั้นเป็นเรื่องบัดซบไปเลยก็ได้ เพราะว่างานส่วนใหญ่ของสสกับสวคือการประชุมเพื่อมีมติในเรื่องต่างๆแทนประชาชน ไม่ว่าวาระการประชุมในครั้งนั้นๆจะอยู่ในความสนใจความชอบใจหรือไม่ก็ต้องรับผิดชอบต่อการมาร่วมประชุมให้ตรงเวลาให้องค์ประชุมเนี่ยครบถ้วนพร้อมกับดำเนินการประชุมไม่ใช่ทำตัวเหลวไหลหรือว่าใช้เรื่องนี้เป็นเกมทางการเมืองทำให้บ้านเมืองเนี่ยเสียงบประมาณเสียเวลาแล้วก็ตกอยู่ในความขัดแย้ง นี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ แต่การเอาแต่ใจของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ประหลาดเหมือนกัน ในเมื่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาเขามีมติไปแล้ว ว่าการเสนอยติเพื่อให้ที่ประชุมเห็นชอบบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งมีอยู่ชื่อเดียวชื่อเดิมเป็นยติซ้ำข้อบังคับการประชุมบอกว่าทำไม่ได้ เป็นพรรคก้าวไกลเองที่ไปยื่นเรื่องนี้ผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยนางสาวปัญญารัตน์ นันทภูสิตานนท์สสนนทบุรีจากพรรคก้าวไกลเข้าชื่อกับสสอีก16คนเพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่ามติดังกล่าวขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา213หรือไม่ นี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับ ประธานวันนอร์เนี่ยท่านก็ยืนยันแล้วนะครับว่าการเสนอให้มีการทบทวนมติดังกล่าวของที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะถือเป็นมติที่เด็ดขาดไปแล้ว ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็มีการยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งยังไม่มีการวินิจฉัยจะมาเสนอให้ที่ประชุมทบทวนมติดังกล่าวได้ยังไง เพราะมันยังไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงหรือว่าทบทวนมติเด็ดขาดดังกล่าวเรื่องแค่นี้ทำไมสส กับพรรคก้าวไกลเนี่ยถึงไม่เข้าใจทำไมแล้วก็ใช้เวลามากมายให้ที่ประชุมเนี่ยวนอยู่กับประเด็นนี้แหละครับจนประเด็นอื่นๆเนี่ยต้องถูกเลื่อนไปด้วยเนื่องจากประธานวินิจฉัยให้ปิดการประชุม ประการต่อมาครับประการที่4ต่อมาเนี่ยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกล ก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชน บอกว่าสืบเนื่องจากการอภิปรายในสภาวันนี้ และประธานสภาสั่งปิดการประชุมทางสสพรรคก้าวไกลขอยืนยันยติที่สสพรรคก้าวไกลเสนอให้ทบทวนมติที่รัฐสภาเคยพิจารณา ว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามยติทั่วไปตามข้อบังคับที่ 41 เป็นยติที่ถูกต้องซึ่งประธานสภาควรจะเปิดให้มีการลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่กับยตินี้ เรื่องนี้ทางพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายสนับสนุนให้นายวันมูฮัมหมัดนอเป็นประธานสภาเราก็มีข้อกังวลว่าการปิดประชุมนี้อาจจะไม่สง่างามอาจจะถูกมองว่าเป็นเพราะเสียงสวอาจไม่มากพอทำให้ไม่นำไปสู่การลงมติ ประเด็นสงสัยคือทำไมประธานสภาไม่เปิดให้มีการลงมติว่าที่ประชุมเห็นชอบให้พิจารณายติดังกล่าวนี้หรือไม่ พอจะมีประเด็นคำตอบอาจจะแบ่งออกเป็น2ทางด้วยกันทางหนึ่งคืออยู่ในอำนาจของประธานที่จะวินิจฉัยได้ และประธานก็วินิจฉัยไปแล้วหลังที่ประชุมได้มีการถกเถียงกันเป็นเวลานานอีกทางหนึ่งก็ดูจะขัดวิสัยที่ประธานวันนอเคยทำคือครั้งก่อนเรื่องยติซ้ำหรือไม่ท่านก็เลือกใช้วิธีการให้ที่ประชุมเนี่ยลงมติ หรือเพราะเหตุนั้นท่านจึงวินิจฉัยในครั้งนี้ว่ามันเป็นมติเด็ดขาดไปแล้วจะทบทวนไม่ได้จึงอยู่ที่ความรู้และวุฒิภาวะในตัวของแต่ละคนจะตีความในผู้ที่ไม่ได้ดังใจ ย่อมมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามได้แต่การแถลงในเชิงลำเลิกบุญคุณว่ามึงเนี่ยได้เป็นประธานเพราะพวกกูสนับสนุนเนี่ยอันนี้ คุณจิตรกรบอกว่ามันไม่งามและมันก็ไม่โตสักทีหนึ่ง นี่เป็นประการที่4ประการที่5ครับ นายชัยธวัฒน์เนี่ยแถลงด้วยว่าการปิดประชุมสภา ทำให้การดำเนินการวาระการประชุมทั้งสองวาระในวันนี้ ไม่เกิดขึ้น อย่างการเลือกนายกรัฐมนตรีเราก็ยืนยันว่าสามารถเลือกได้โดยไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เมื่อบอกให้เลื่อนไปก่อนก็ยังมีวาระการเสนอยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ถ้าผ่านวาระที่1ก็จะทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีไม่นำไปสู่ทางตัน บอกว่าการประชุมในครั้งต่อไปจะดำเนินการไปได้โดยเร็วที่สุด คุณจิตรกรบอกว่าอันนี้ก็งงเหมือนกันคืองงกับชัยธวัฒน์นะครับงงอีกรอบหนึ่ง ก็ประธานวินิจฉัยประเด็นแรกไปแล้ว เพื่อที่จะได้เข้าสู่การพิจารณาวาระการประชุม2เรื่องที่รออยู่ก็เป็นพวกเธอไม่ใช่เหรอ ที่ไม่ยอมจบจนประธานต้องสั่งปิดการประชุมสรุปพวกเธอเนี่ยจะเอายังไงกันแน่ ถัดมาเนี่ยก็คือที่บอกว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเรายืนยันว่าสามารถเลือกได้โดยไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คุณจิตรกรบอกว่า แล้วสสก้าวไกลเนี่ยไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทำไม ทำไมกรณีที่ประชุมร่วมรัฐสภาเขาไม่โหวตให้คุณพิธาแล้วเนี่ยคุณถึงไม่ยอมรับว่าเป็นอำนาจของสภาล่ะไม่ได้เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญนะย้อนแย้งไปไหม หรือว่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า นี่เป็นประการที่5นะครับ ประการที่6ครับส่วนเรื่องยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา272เนี่ย พรรคก้าวไกลบอกว่าสามารถทำให้เสร็จได้ในเวลา1เดือนจนหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าแล้วจะทำยังไง คุ้มค่าที่จะทำไหม ในเมื่อมันจะหมดสภาพไปเองโดยอัตโนมัติกลางปีหน้านี้แล้วรัฐธรรมนูญมาตรานี้ให้สวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอย่าลืมว่าเกิดจากประชามติของประชาชนเขา จะแก้กันโดยที่ไม่ทำประชามติเนี่ยมันทำไม่ได้และประเทศก็ต้องเสียเงินอีก 4,000 ล้านถึง 6,000 ล้านบาทเพื่อมาตอบสนองความต้องการของพรรคการเมืองที่มีคะแนนเลือกตั้ง14ล้านเสียงในขณะที่คะแนนจากประชามติในมาตรานี้เนี่ยมาจากประชาชน15ล้านเสียงจะทำไปเพื่ออะไร ไหนจะยังมีเงื่อนไขว่าต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาซึ่งก็หมายถึงสส รวมกับสวในการออกเสียงลงคะแนนในวาระที่1ขั้นรับหลักการ นอกจากเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาแล้วเนี่ย ในจำนวนนี้จะต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยไม่ต่ำกว่า1ใน3ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่3ขั้นสุดท้ายจะต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาซึ่งในจำนวนนี้ จะต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสจากพรรคการเมืองที่สมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่ารองประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องเห็นชอบด้วยไม่ต่ำกว่า20%ของทุกพรรคการเมืองดังกล่าวรวมกัน และมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยไม่ต่ำกว่า1ใน3ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่มีใครเป็นรัฐบาลมีแต่รัฐบาลรักษาการรัฐมนตรีรักษาการและจะไปนับเงื่อนไขว่าต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองที่สมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่า20%ของทุกพรรคการเมืองดังกล่าวรวมกันได้ยังไง คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้นะครับ สังคมที่มีสติเนี่ย เขาจึงตีความว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย สนุกเหลือเกินกับการเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ใช้สถานการณ์ที่ไม่ได้ดังใจเนี่ยปลุกปั่นผู้คนให้เข้าใจผิดสร้างความขัดแย้งเผชิญหน้ากันในทำนองที่ว่าถ้ากูไม่ได้เนี่ยก็อย่าหวังว่าพวกมึงจะอยู่กันอย่างมีความสุขเลย มันก็เป็นเช่นนี้แหละ จริงไหมครับ